นะครับ มื้อนี้บ่าวมืดก็จะพาพี่น้องครับผมนะครับ เบิ่งสวนสับปะรดพี่น้องนะครับผม นี่พี่น้องนะครับ หน่วยบักนัดกำลังใหญ่พี่น้อง กำลังน้อยกำลังใหญ่ เบิ่งเลยพี่น้องนะครับ แล้วเอาเฟืองปกไว้แบบนี้ ขอดเป็นวงไว้แล้วก็กวบไว้เนาะครับเนาะพี่น้องนะครับผม นะครับ กันแสงนะครับ ถ้ามันออก บักนัดตัวใดออกแล้วก็เฮ็ดคือกันหมดพี่น้องนะครับ เฮ็ดเป็นขอดขอดไว้แล้วก็ปกหัวไว้เนาะครับเนาะ นี่ก็ออกคือกันพี่น้องนะครับ หน่วยบักใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับผมนะครับ เฮาเลือกหยอดพี่น้องนะครับ เลือกตัวต้นแบบสมบูรณ์เนาะครับเนาะ นะครับ ตัวใดสมบูรณ์เฮาก็หยอดฮอร์โมนก่อนพี่น้อง หยอดฮอร์โมนแล้วให้มันออกเนาะครับเนาะ นะครับ ตัวใดต้นยังน้อยๆ ก็ยังบ่ทันได้หยอดพี่น้อง นี่คือต้นน้อยๆ แบบนี้ก็ยังบ่ทันได้หยอดพี่น้อง ยังบ่ทันได้หยอดฮอร์โมนเนาะครับเนาะ นะครับ ยังน้อยอยู่พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็น้อยอยู่ครับ ยังบ่ทันได้หยอดฮอร์โมนเนาะครับผม นะครับ เลือกหยอดตัวต้นใหญ่ๆ พี่น้อง ต้นตัวสมบูรณ์พี่น้องนะครับผม ตัวใดบ่สมบูรณ์เราก็เอาไว้หยอดทีหลังเนาะครับเนาะ หยอดทีหลังก็ นี่ตัวใดต้นน้อยๆ เลือกหยอดแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ นะครับ บางต้นมันก็ออกผู้เดียวมันพี่น้องนะครับ เฮาบ่ได้หยอดมันก็ออกพี่น้อง นะครับ สวนสับปะรดนี่ อันนี้ก็ออกหมดแล้วพี่น้อง ออก ตัวใดออกเฮาก็เอาเฟืองพี่น้อง เฟืองขอดเป็นวงแล้วก็กวบไว้เนาะครับเนาะ กวบไว้นะครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งพุ้น สวนสับปะรด สวนสับปะรดพี่น้องนะครับผม นะพี่น้อง จะพาพี่น้องไปเบิ่งเลาะเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ นะครับ อันที่ต้นใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ที่ต้นใหญ่ๆ นี่ครับเนาะ เฮาสิหยอดนำหลังพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมันก็สิออกนำหลังเนาะครับเนาะ นะครับ มันสิออกบ่พร้อมกันเด้พี่น้อง ผู้ใดหยอดก่อนก็สิออกก่อนเนาะครับเนาะ นี่ก็หยอดออกมาเรียบร้อย ก็เอาเฟืองกวบไปคือเก่าพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ พอได้หยอดแล้ว ตัวนี้ก็เดี๋ยวสิหยอดนำหลังเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ออกหมดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ออกก็เอาเฟืองกวบไว้เนาะครับเนาะ เป็นวงเป็นวงไว้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็พอหยอดแล้วครับ เดี๋ยวสิหยอดนำหลังเนาะครับ ตัวนี้ ให้ซุมนี้ใหญ่ซะก่อน แล้วก็จั่งหยอดให้มันออก จั่งออกมาพร้อมกัน นี่สวนบักนัดพี่น้องเบิ่ง ลูกใหญ่ๆ นี่ก็ออกแล้วพี่น้อง นี่ นะครับ มื้อนี้บ่าวมืดก็จะพาพี่น้องก็เบิ่งสวนนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้นะครับ บ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม นะครับ อันนี้พี่น้อง สวนสับปะรดพี่น้องนะครับ เลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ นี่ก็เริ่มสิใหญ่แล้วเนาะครับผม โอ้ย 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 ระวังพี่น้อง นี่ นี่ก็ออกแล้วพี่น้องนี่ นะครับ เอาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมืดก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับผม นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดแชนแนลนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ